ช้ประโยชน์พื้นที่อย่างยาวนาน ตรงนั้นก็คือว่าถ้าพี่ใจเข้าใจจุดอ่อนก็คือว่ามีคนอื่นเข้ามาใช้พื้นที่ อย่างยาวนานทำให้เขาจัดการบ่ได้
จากจาก
เพราะฉะนั้นข้อการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างยาวนานกับการแสดงความเป็นเจ้าของเอามาเปาะกัน
จนระเบิดเต็มเลย
นั่นก็เจ้าอ่าหน่วยงานขาดแผนการพัฒนานิชัดเนาะเสร็จแล้วการพัฒนาขุดลอกหนองเลงทรายมันเป็นจุดอ่อนยังไง อ่ามันไม่มีทิศทางไม่มีแผนกะ น่ะไอ้ แดงสุดท้ายหันกระเจ้า นอกมันแบบชัดการพัฒนาขุดลอกหนองเลงทรายมันเป็นยังไงอะมันถึงเป็นจุดอ่อนเบา
เอ่อครับใจใจคือว่าคือคือคือ
เจ้าถ้าจะอีเข้าใจเนาะ
จะมีก็คือว่าในในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการระบบการ พัฒนาโดยเฉพาะการขุดลอกหนองนะ
ค่ะ
มันบ่มี ความชัดเจน <laughs> มันยาก
อ่า
มันยากคือสภาพอย่างอย่างปีห้าแปดนี่นะครับมันทำแล้วก็คือ
ค่ะ อ่าตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาจะเขียน
สภาพเปลี่ยนระบบนิเวศมันมันเปลี่ยน
เจ้า การพัฒนาขุดลอกหนองขุดลอกหนองเลงทรายเนาะไม่มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนมันก็จะได้มาต่อว่าเออเพราะฉะนั้นเขาต้องมีแผนนะอย่างนี้เจ้าเนาะ
ที่ผ่านมา ครับ
แต่แล้วพอเป็นโอกาส opportunity โอกาสนี่หมายถึงโอกาสจากภายนอก เนาะในองค์กรนะเพิ่มทักษะความสนใจด้านการอนุรักษ์อันนี้ใจละ อันนี้ต้องเป็นเป็นวิธีการ เป็นแผนงานโครงการไปละแผนงานเพิ่มทักษะความสนใจด้านการอนุรักษ์ เอ็นะเจ้า
เดี๋ยวเรา
น่านึกออกก็
กลับไปแล้ว
นี่คือโอกาสจากภายนอกก็คือหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกที่อยู่นอกองค์กรเฮาเนี่ยเปิ่นมาเอื้อต่อเฮา
ช่วยผมได้ว่า
อ๋อ
เออเปิ่นมาเอื้อต่อเฮาเพราะฉะนั้น
คือหมายถึงว่า เขาเขาจะ
อ่า
เขาจะได้อย่างจากคนข้างนอก
ถ้าจะได้เข้ากันก็คือทัศนะทัศนคติชุมชนต่อหน่วยงานนั่นแหละอันนั้นคือคือสิ่งที่เป็นโอกาสของเขา ต้องบอกว่าชุมชนมีทัศนคติที่ดีต่อหน่วยงาน อ่านั่นแหละเป็นเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เนาะโอเคนะเจ้า การสนับสนุนงบประมาณเขาก็โอกาสก็คือได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรภายนอกอ่า นี่ก็เจ้า การเข้าถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอันนี้ อันนี้หมายถึง เป็นอะไรกันเจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ต้องต้องตีความหมายของเขาก่อนแล้วเขาจะได้
<laughs> เชิญด้านในครับผม
เข้าถึง
อย่าอย่าอย่า
ใช่ใช่
หมายถึง
หมายถึงโอกาส
สวัสดีค่ะ
อันนี้ อันนี้คือหมายถึงโอกาสของ
ผมผมเมียที่มาได้
สวัสดีครับ
ชาวบ้านจะเข้ามาใจใจ
อ่า เจ้า
ใจ ใช้ทรัพยากรของเขาเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ กิจกรรมของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายวันนี้ก็จะมีการประชุมหารือครับ อันจะเป็น
เข้าถึงการใช้ประโยชน์ประโยชน์จากทรัพยากร
เรื่องเกี่ยวกับการทำแผน พัฒนาหนองเล็งทรายนะฮะหลังจากที่
เนี่ยเจ้า
กระดาษกระดาษตรงนั้นน่ะเขียนแล้ว
การขุดลอกหนองเล็งทรายแล้วเสร็จเนี่ยอาจจะต้องมีการเตรียมแผนเพื่อฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาหนองเล็งทราย
ว่าต้องเตรียม
ซึ่งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการทำงานแล้วก็มี
เมื่อกี้จับประเด็นได้อยู่คือคือตัว
วิทยากร
ตัวโอกาส
กระบวนการนะครับในการพัฒนาตัวเองนะฮะ
แต่แต่ถ้าถ้าจากองค์กรเปิ่นวิเคราะห์ว่าตรงเนี้ยพอชุมชนเข้ามาหาเราได้ง่ายก็คือเครือข่าย
ตอนนี้นะฮะวิทยากรกระบวนการก็
อ่าเป็นโอกาสที่เขาจะสร้างเครือข่ายกัน
มาประชุม นัดหารือกันก่อนนะฮะว่าในการเขียนแผน
เปิ่นจะมองเปิ่นจะมองแล้วแต่มุมมองของเปิ่น
แนวทางของ
มองว่าเป็น
คณะทำงานที่จะเข้ามาร่วม จำนวนสิบห้าคนนะฮะที่ จะเข้ามาช่วยกันเขียนแผนในการบริหารจัดการในการใช้พื้นที่ฟื้นฟูหนองเล็งทรายเนี่ยจะมีทิศทางการทำงานในแบบไหนนะฮะซึ่งวิทยากรกระบวนการก็จะเป็น
มัน เหมือนนั้นหรือว่าจริงๆแล้วนกยูงเนี่ยมันใช้ป่าเวียงล้อ
ฝ่ายที่ตรวจเช็คข้อมูลแล้วก็กลั่นกรองว่าแผนที่อันคณะทำงาน
นกยูงใช้ป่าเวียง เสร็จปุ๊บ
ทั้งสิบห้าที่จะเสนอ
ที่เวียงล้อใช่ไหมจับประเด็นนกยูงเข้ามาเป็น
เข้ามาในการพัฒนาหนองเล็งทรายนั่น
เหมือนกันโอกาสตรงเนี้ย
จะ อยู่ในกรอบแนวทางที่ทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทราย
ตรงนี้ของ พื้นที่เกิดเกิดพื้นที่เนาะเรื่อง
ได้กำหนดไว้หรือเปล่านะซึ่งนโยบายของ
ป่าไทย ของป่าไทย ป่าไทยได้ให้ได้
การพัฒนาของหนองเล็งทรายเนี่ย
ป่าไทยล้านปีป่าไทยแสนปีหมื่นปีนี่ก็ว่าไป
เขตห้ามล่าก็ได้รับมอบมา จาก
เพราะฉะนั้นอยากที่แปลว่าโอกาสก็คือ
กรมอุทยานแห่งชาติแห่งกำนะครับ ที่นี่
สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ในการปรึกษาหารือกันนะก็จำเป็นจะต้อง ตีกรอบให้ชัดเจนนะครับเพื่อในการพัฒนาหนองเล็งทรายจะได้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันครับ
ก็ไอตัว ไอตัวที่เป็นจุดอ่อน
ซึ่งวันนี้ก็เป็นการ
ตอนนี้
นัดพบปะพูดคุยเป็นครั้งที่สองหลังจากที่วันแรกนะฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอ๋นำเสนอถูกแล้วนะ จุดอ่อน
ทาง
เรื่องการสื่อสารองค์กรแต่ปรากฏว่าจุดแข็งของเราเนี่ย
คณะ คณะกรรมการ
เมื่อกี้ผมเขียนประเด็นไว้นะตอน
ได้มาประชุม อู้กันในครั้งแรกแล้วก็ได้มอบ
หนึ่งสองสาม มันค่อนข้างชัดเจนแต่ปรากฏว่าจุดแข็งเนี่ยมันไม่แข็ง
การบ้านให้แต่ละ ฝ่ายนะฮะไป สวอตนะจุดอ่อนจุดแข็งของหน่วยงานแล้วก็
ไม่แข็งที่เรื่องแข็งคือ ไอตัว
สภาพพื้นที่มาเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์ในการทำแผนนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันสักเล็กน้อยครับ
กฎหมายเนี่ย มันรู้อยู่หน่วยงานเดียว หลายหน่วยงานเนี่ย ตัว ตัวของ
บอกไว้ก่อนว่าข้อมูลยังบ่ได้ชัดเจนเต็มร้อยครับยังต้องมีการ
นสลเองผมก็มีกฎหมาย ใช่ไหมตัวของนสลเองก็มีกฎหมายตัวประมงเองก็มีกฎหมายตัวโรงเรียนเอง
ปรึกษาทก ทกกันอยู่แหมหลายครั้งอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะบ่ได้อัพคลิปวิดีโอตลอดระยะเวลาการประชุมครับ
ที่ในหนองเนี่ย มีกฎหมายหมดแต่ปรากฏว่าการสื่อสารองค์กรของแต่ละแต่ละตัวเนี่ย
ก็เอาแค่ให้ทราบถึงความเคลื่อนไหวนะครับผมเดี๋ยวมาดู
มัน มันไม่ได้เอามาใช้สื่อสาร มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรค ใช่ไหมผมว่าประเด็นประเด็นปัญหาคืออุปสรรคการสื่อสารองค์กรมัน มันไม่ครอบคลุมหมด มันก็เลยมีมีผลกับเรื่องการพัฒนาที่ยาวนาน ยาวนานเลยไอ้ ชลประทานมันไม่สนเราเลยนะ ไม่สนฟ้าเราเลยเพราะว่ามันมันถือว่าในน้ำของมัน แต่แต่ในที่เนี้ยก็คือมันก็เป็นอุปสรรค หน่วยงานที่อยู่ข้างนอกที่ ที่มีข้อกฎหมายในตัวเอง มันมันไม่ใช่เป็นเป็นจุดแข็งทั้งหมดซะทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นจุดจุดแข็งกับจุด อุปสรรคตรงเนี้ยมันเลยวันกัน เราจะทำยังไงให้มันแยกออกจากกันให้เห็นชัดแต่เมื่อกี้ผมผมเห็นชัดแล้วเรื่องการสื่อสารองค์กร อันนี้ถูกถูกต้องแล้ว แต่การสื่อสารองค์กรเนี่ยในแง่ของในแง่ของไม่ใช่การประชาสัมพันธ์นะในแง่ของการเชื่อมเชื่อมโยงกันระหว่างองค์กรกับองค์กรให้มันเห็นชัดเจนและมันเป็นก้อนเดียวกัน มันถึงจะเป็นจุดแข็งได้ เพราะว่าจุดแข็งมันไม่เกี้ชัดละ ก็คือมี มีกฎหมายรองรับ ถือว่าเป็นจุดแข็งนะแต่ปรากฏว่ากฎหมายต่างๆเนี่ยมันไม่ถูกนำมาใช้ เนาะ นะครับมีกฎหมายรองรับแล้วก็มีตัวงบประมาณเนี่ยงบประมาณมีจุดแข็ง มีเป็นจุดแข็งเพราะว่าได้ได้ support เรื่องงบประมาณถูกต้องแล้วแต่ปรากฏว่างบประมาณที่มาเนี่ย มัน มันไม่พอไงเห็นไหมมันไม่พอปรากฏว่าเราจะตีจุดแข็งจุดแข็งต่อไปไม่ได้นะเพราะว่า พอพอเราบอกงบประมาณไม่พอปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีเลย ถูกไหมฮะเพราะว่าเราจะได้พัฒนาจุดอ่อนให้มันแข็งขึ้น นะครับแต่ถ้าเรายังบอกว่างบประมาณเราเรายังคงมีอยู่ คงมีอยู่ในในแง่ของการ support มาจากองค์กรหน่วยเหนือของเราเนี่ย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันได้มาไม่พอ นะครับ แล้วก็จุดอ่อนที่อยู่ในรูปขององค์กรคือบุคลากรเนี่ยโอเคแล้วบุคลากรเราต้องต้องบอกเหมือนแต่ว่าเอาให้ชัดเลยว่าบุคลากรเราไม่พอนะ นะครับต่อพื้นที่ยังไม่พอไม่พออย่างไร นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปไปสู่แผนปฏิบัติการที่ชัด ไม่พอใช่ไหมบุคลากรเราขาดองค์ความรู้นะ
ถ้าอดขาดองค์ความรู้เราก็อบรมพัฒนา
ใช่ไหม อืม ใช่ มันมันจะได้ไปต่อ
ถ้า บุคลากรไม่พอก็ขอเพิ่มนี่นะเจ้ามันมันเป็นคนละประเด็นกัน
อืมเนี่ยมันมันจะได้ไปต่อ เนาะ
ค่ะ
โอเคไหมแต่แต่แต่ที่ที่เขาให้เชื่อมโยงให้เห็นเนี่ยคือไอ้นี่มันจุดอะไรโอกาสมันจุดแข็งภายนอกเนาะ
ใช่แผนภายนอก
ใช่ไหม อุปสรรคเนี่ยเป็นจุดอ่อนภายนอกเพราะฉะนั้นต้องเชื่อมโยงกันให้เจอไอ้สองตัวนี้โอกาสกับจุดแข็งสองตัวนี้มันต้องพยายามหลอมให้ให้มันเป็นก้อนเดียว
ภายนอก
ถูกไหม
ตรงนี้ต่อต่อของครูแหลมนิดนึงก็คือจุดแข็งของเราเนี่ยมีกฎหมายรองรับนี่โอเคเนาะแต่พอมาเป็นอุปสรรคภายนอก
ใช่ไหม ขอกาแฟอีกสักแก้วเดี๋ยวได้เรื่องแล้ว
นะคะ คือมีกฎหมายรองรับก็จริงแต่พอมาเป็นอุปสรรคก็คือกฎหมายมีหลายฉบับ
เขาซื้อมาฝาก
อ่าข้างนอกอ่ะกฎหมายแล้วก็หน่วยงานที่ถือกฎหมายแล้วเข้ามา
เดี๋ยวขอย้ายตรงนี้นะ
เข้ามาเนี่ยมีหลายฉบับแล้วก็หลายหน่วยงาน
ตอนตอนนี้ใคร
มา
เอาเรื่องแล้วแล้ว
อ่าขา การบูรณาการ
มันมันมันก็เลยเขียนว่าการยอมรับภายใต้กฎหมายของเขตห้ามล่าระบุข้อหมายได้ประมาณนี้คือพอมันมีหลายฉบับทุกคนก็จะหยิบ
ของตัวเองมา
ของตัวเองออกมาแล้วก็จะใช้ตามตามไอ้
ค่ะ
กฎหมายของตัวเองนะครับ
คือคือพี่ต่ายกำลังมองว่ากะ
ใส่แล้ว
wording ที่เราสื่อสารไปอ่ะมันไม่ชัด
อ่าครับ ครับ
การใช้คำว่าการยอมรับภายใต้กฎหมายเขตห้ามล่าเนี่ยมัน มันไม่เข้าใจอ่ะ เนาะ
ตรงหลังแล้วผมเห็น
อ่ามันมันไม่เข้าใจเพราะนั้นคำคำมันต้องมันต้องสื่อให้มันเข้าใจ ให้ให้ใครมาอ่านก็เข้าใจ
อ่า
เนี่ยค่ะ
การ
เนาะค่ะ
เชื่อมโยงกฎหมาย
ค่ะ
อืม
กฎหมายมันพอกฎหมายภายนอกมีหลายฉบับไงแล้วก็ขาดการบูรณาการเออ
ต้องปรับสวอตให้ให้ให้เชื่อมโยงกันให้ได้
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็อันไหนเป็นจุดแข็งก็ต้องเป็นจุดแข็งไม่ใช่พอเดี๋ยวเป็นจุดแข็งเดี๋ยวเป็นจุดอ่อน
แล้วมาเป็นจุดอ่อนมัน
ต้องคัดต้องเคลียร์ให้ดีว่าตกลงเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อน
คือถ้า
แต่เมื่อกี้ที่ที่เรื่องกฎหมายอ่ะ
ใช่
ถ้ามีกฎหมายรองรับก็คือเราเองอ่ะถือกฎหมายฉบับหนึ่งเป็นจุดแข็งของเรา
อืม นี่ไปเป็นมา ไม่ใช่มากมา
แต่ที่มันเป็นทรีตเป็นอุปสรรคก็คือกฎหมายจากหน่วยงานอื่น
มันเป็นเรื่อง เดี๋ยวนะ
เออกฎหมายจากหน่วยอื่นงานอื่นมีหลายฉบับมันก็เลยแบบ
เราต้อง เราต้องต้องแยกอธิบายแยกให้ให้
ใช
ให้ชัดเจน
่แต่ไม่ต้องอธิบายรายละเอียดนะคะเพราะว่าเป็นการวิเคราะห์แล้วก็อธิบายพอให้ได้ให้ได้ใจความเข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวจะมี Post-it นะครับ Post-it เดี๋ยวเราต้องมีใส่ด้วยนะ ผมจะได้เขียนแล้วก็มี
แต่ดีทำทำมาอย่างเงี้ยเราก็ได้
เขียน ใครใครคิดอะไรตามทันบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแปะแปะปุ๊บเดี๋ยวเจ้า
ค่ะ
เจ้าของก็จะ เจ้าของก็จะได้
หยิบไปใช้
กุ๊ก ส่งส่งต่อข้างหลัง ไม่ได้ส่งส่งต่อทางนู้นเลยจะได้ช่วยเขียนว่าเดี๋ยวเราตรงนี้เดี๋ยวเราแปะเอามาแปะปุ๊บมันได้ปุ๊บ เพราะไม่งั้นปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผลบันทึกมันบันทึกไม่ทันมันจะหลุดประเด็นไป
เอา ไอ้เตรียมไอ้กาวสองหน้าเลย
นี่นี่ไงเขียน
ครับผมก็ กำเดียวผมก็จะต้องนั่ง ร่วมฟังการประชุมนะฮะจะได้ความรู้จากอาจารย์ แต่ละท่านนะฮะวิทยากรกระบวนการแต่ละท่านมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการเขียนแผนนะฮะแล้วก็ จะได้ ฟังเผื่อที่จะเอามาปรับ ใจในการเขียนแผนพัฒนาหนองเล็งทรายครับเพราะว่าผมก็คือหนึ่งในคณะทำงานนะหนึ่งในสิบห้าคนในคณะทำงานเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในการพัฒนาหนองเล็งทรายนะฮะเขาอาจจะต้องมีการทำแผนย่อยเพื่อที่จะเอาไปประกอบ เข้ากับแผนใหญ่นะฮะซึ่งตอนนี้วิทยากรกระบวนการก็กำลังให้คำแนะนำกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายว่า ต่อไปถ้าจะมีการเขียนแผนหรือว่าจะมีการพัฒนาพื้นที่ แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรที่จะเข้ามามีส่วนร่วมจะต้องมีการเขียนแผน ในลักษณะไหนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ผมได้เข้ามา เก็บความรู้นะจากผู้ ผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์หลายๆท่านที่มาเนี่ยมันจะว่าจะเป็นอาจารย์ที่มาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะมาจากเวียงล้อนะฮะ ก็หลายๆท่านก็มีความรู้ความชำนาญในการเขียนแผนมาเยอะนะ
เพราะฉะนั้นปัญหานี่นะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ผมว่า
คลิปนี้ผมขอปิดท้ายแค่นี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวถ้า แผนการทำงานของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นแล้วนะฮะ เมื่อสรุปออกมาแล้วชัดเจนนะเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับ
ถ้าสมมติว่าการใช้เรื่องขุดนะ
พี่น้อง จากอำเภอแม่ใจแล้วก็
จบเลย
สมาชิกที่ติดตาม
ของลิงซ้ายมันจะกลายเป็นแค่แค่ชื่อไปได้อะ
G-Folk Sport ได้ ฮู้ว่า นโยบายนะฮะวิสัยทัศน์ ของการพัฒนาหนองเล็งทรายของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายจะไปในทิศทางไหนก็เพื่อประโยชน์ของทุกๆฝ่ายครับเราจะได้เข้าใจและก็พัฒนาไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย ว่า เนาะ ผมมองท่านวอคือนักพี อาร์นะ อ่าตอนนี้ผมดังเท่าเชอรี่เลยอ่ะก็ถ้าถ้าเรามองดูเนี่ย ก็ คือคือผมมองเนี่ยว่าถ้า